สาเหตุนะครับรถที่เปลี่ยนทะเบียนมี3แบบ เดี๋ยวจะงงว่าตอนไปดูรถทะเบียนหนึ่งไอ้ตอนมารับรถทำไมคนละทะเบียนแล้วตอนเอารถกลับบ้านแล้วทำไมเขาเรียกเราไปเปลี่ยนทะเบียน สาเหตุที่รถเปลี่ยนเลขทะเบียนนะครับมีทั้งหมด3อย่างแรกครับถ้า รถเนี่ยเดิมเนี่ยจด5546เราต้องรู้จัก2อย่างก่อนรู้จักการโอนกับการย้ายการโอนคือการเปลี่ยนเจ้าของการย้ายคือการเปลี่ยนจังหวัดและการโอนเนี่ยเราโอนกี่ครั้งเลขทะเบียนจะเป็นเลขเดิม
โอน
คนที่1ซื้อมา
ให้คนที่สอง
เราซื้อต่อคนที่1 1มา2เลขเดิม
ครับผม เอาเลขเดิม
2 มา3เลขเดิม3มา4เลข4มา5เลขเดิม
อ๋อ
เว้นแต่ว่า เราไปขอเปลี่ยนเลขทะเบียนหรือใส่เลขทะเบียนประมูลเลขทะเบียนถึงจะเปลี่ยน
ครับผมนะ
ถ้าโอนรถกี่ครั้งนะครับทะเบียนเลขเดิม
ครับผม
โอน3ครั้ง5ครั้ง10ครั้ง20ครั้ง30ครั้ง
เลขเดิม
เลขเดิมจังหวัดเดิม
ไม่เปลี่ยน
แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนเลขเราแจ้งที่ขนส่งขอเปลี่ยนเลขทะเบียนเป็นเลขเดิมโดยการเขียนคำร้องอื่นเสียเงินประมาณไม่เกิน300
อ๋อ
บาท
ขอเปลี่ยนเลขได้เหมือนกัน
เปลี่ยนได้หรือต้องการประมูลเลขจังหวัดนั้นๆมาใส่
อ๋ออันนี้
ก็เสียค่าเลขประมูลแล้วแต่ว่าจะมูลหมื่น
ได้เหมือนกัน
20,000 30,000 40,000แล้วแต่กรณี2ครับ
กรณีที่สองนะฮะ
ย้าย
ย้าย
คำว่าย้ายคืออะไร เจ้าของเดิมแต่เปลี่ยนจังหวัด
เจ้าของเดิมเปลี่ยนจังหวัด
รถชื่อต้น
เอ้า
รถชื่อต้นป้ายกรุงเทพ
ป้ายกรุงเทพครับ
ต้นย้ายไปลำปาง
ครับผม
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเลขทะเบียน
ต้องเป็นลำปาง
เลขทะเบียนเปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่ด้วย
เลขทะเบียนที่เปลี่ยนเนื่องจากเลขไปอยู่ที่นั่นคือเลขปัจจุบันเช่น
อ๋อ
เลขวิ่งอยู่110เราไปอยู่ก็111 112 113 14เลขจะรันไปเรื่อย
ครับผม อ๋อกรณีย้ายจังหวัด
เลขเปลี่ยน
เลขเปลี่ยน
งงไหมงงไหม
โอเคไหม
งงไหม
ไม่งงนะ FC นะ
แล้วนะครับ ถ้าเราย้ายกี่ครั้งก็ได้เลขจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ย้าย
ครับผม
เดิมป้ายกรุงเทพเราย้ายไปลำปางรอบแรกเลขเปลี่ยนละ
ครับผม
แล้วต้นก็ย้ายมากลับกรุงเทพคืนเลขก็เปลี่ยนกลับไปเอาเลขเดิมไม่ได้
อ๋อเอาสมมุติว่าผมอยู่กรุงเทพใช้เลข1 2 3 4
ถูก
ไปลำปางก็ต้องเป็นเลขใหม่แต่ถ้าผมกลับมาที่เดิมเลขเดิมไม่ได้
เลขใหม่ เลขใหม่
ผมก็ต้องเลขใหม่
เลขที่รันอยู่
อ๋อ นี่ฮะกรณี
การย้ายนะครับเลขจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราย้าย
ทุกครั้งที่เราย้าย
เราย้ายไปจังหวัดปราจีนก็เลขเปลี่ยน
ครับผม
ย้ายไปอุบลก็เลขทะเบียนเปลี่ยน
อ๋อ
เพราะนั้นทุกครั้งที่ย้ายเลขทะเบียนจะเปลี่ยน
นี่ฮะ
ทันนะทันนะ
ทันนะ FC นะโอเคนะ
คือเปลี่ยนแบบที่สองคือเราสบายใจอยากจะเปลี่ยนเอง
ครับผม
เปลี่ยนแบบที่สาม คือบังคับให้เราเปลี่ยนมา
เอาแล้วแบบนี้มีใครเคยเจอไหมหรือใครโดนบังคับมาแล้วบ้าง
ต่างชาติหรือต่างด้าวสงสัยมาเยอะนะครับ
<laughs> ครับผม
เฮียทำไมผมมาดูรถเฮียเลขทะเบียนเลขเนี่ย
ครับ
แล้ว วันที่ผมมารับรถหรือตอนที่ให้เล่มผมหรือว่าตอนที่ขอสินเชื่อธนาคาร
ครับผม
ทำไมเลขทะเบียนผมเปลี่ยน
เอา
มาถ้าเป็นต่างด้าวหรือต่างชาตินะครับตัวเองทำงานที่ไหน
อ๋อ ครับ
ใบรับรองที่อยู่กับตม.
ครับผม
หรือใบเกี่ยวกับการรับรองที่อยู่เนื่องจากการทำงานเรียก work permit บริษัทเราโรงงานเราตั้งอยู่ไหนนะครับ
อ๋อ ครับผม
ทะเบียนจะเปลี่ยนเอง
อ่า
ชัดไหม
ทันไหมครับผม
เปลี่ยนนะ ยกอย่างเช่นเราทำงานอยู่ประจวบเราซื้อป้ายทะเบียนรถจังหวัดไหนก็ตาม
ครับผม ครับผม
รถคันนั้นต้องใช้ป้ายทะเบียนประจวบคีรีขันธ์เท่านั้นใช้จังหวัดอื่นไม่ได้
เท่านั้น กรณีที่เป็นต่างด้าวหรือต่างชาติ
ใช่
ถ้าเราใช้ใบ work permit ที่จังหวัดไหน
หรือใบรับรองที่อยู่
หรือใบรับรองที่อยู่ เราทำงานจังหวัดไหนใบไหนอยู่จังหวัดไหนต้องทะเบียนจังหวัดนั้นเท่านั้น
ใช่ยกตัวอย่างทำงานชลบุรีอยู่นี่ก็อมตะ
อ๋อ
รถคันนั้นต้องไปใช้ป้ายชลบุรี
ถือว่า
เราทำงานอยู่ระยองก็ต้องใช้ป้ายระยอง
นี่ไงถือว่า FC ต่างชาติมาซื้อปุ๊บวันมาดูรถอีกทะเบียนหนึ่งแต่พอวันครอบครองแล้วป้ายทะเบียนก็เป็นจังหวัดที่ตัวเองอยู่
บังคับให้เปลี่ยน ถูกต้อง
นี่ฮะ นะ
ถูกต้อง
สำหรับ FC ต่างชาตินะกรณีนี้ขอบคุณมากนะ